สวัสดีครับผม วันนี้ก็ รับเข้าอีกหนึ่งคันกับ Honda CRV ศูนย์แปด ก็มาเช็คระยะนะครับผมอ่ะก็ เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแล้วก็พวก ซ่อมรั่วซึม ครับน้ำมันรั่วซึม รั่วซึมแล้วก็ เปลี่ยน ยางหุ้มเพลาขาด เนี่ย ตรงนี้ ในโอลิงเก่าใช่ไหม เนี่ยโอลิงเก่า ก็ขาดมาเลยนะครับตัวอุดเราลิ้น ตอนนี้กำลังใส่ของใหม่อยู่ แล้วก็ ฝัดชิ่งเครื่องล้างเครื่องด้วยครับ ทางนี้ก็กำลังถอดนี่ครับยางหุ้มเพลาขาด ตอนนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็เนี่ย ยางกันฝุ่น โช้คขาด ครับก็กำลังไล่ถอด เปลี่ยนอะไรอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้ก็ถอดเพลาออกมาแล้ว ครับ ข้างในนะครับผมจระบีสาดเต็ม ครับ ฝั่งนี้ด้วย นะครับ อะไรก็ อะไรมาครบแล้วมา โอเคเนี่ย ของใหม่ นะครับของใหม่ กันฝุ่น ตัวนี้เป็นกันฝุ่นโช้ค ตัวนี้ก็กันฝุ่นเพลา ครับสี่ตัว โอเคครับกำลังประกอบ เนี่ยตัวที่เป็นปัญหาที่น้ำมันรั่ว ไหลลงข้างล่างครับตัว อุด เราลิ้น โอเคครับ ครับก็ CRV ครับถอดเรียบร้อย ครับโช้คถอดออกมาแล้วซ้ายขวา ดูยางกระแทกขาดหมด เปลี่ยนยางกระแทกเปลี่ยนกันฝุ่น ครับ ไม่เหลือเลยครับยางกระแทกแล้วก็ เนี่ย แตกหมดยางกันฝุ่นเพลา ครับ เนี่ยที่น้ำมันรั่ว
น้ำมันท้ายเครื่องนั้นน้ำมันเครื่องนั้นดำๆ
รั่วแล้วมันรั่วลงข้างบนมา อืม โอเค